โยโกรธเหมือนเครื่องจิต
เดี๋ยวโกรธแล้วนะมึงโกรธทำไมไม่มีใครด่าอะไรมึงเลยนี่กูงงมาก
ไงพี่ผมทำทีมแพ้
มันแน่นอนอยู่แล้วตรงนั้นอะแล้วมึงจะโกรธอะไรวะ
แบบ เล่นสี่คนอะคือเก่งทุกคนอะ
เล่นดีหมดแต่สี่คนอะมีมึงอะเป็นแกะดำ
ได้ขยะอยู่คนเดียว
มึงจะเล่นตำแหน่งอะไรมึงไปเลือกตำแหน่งไป
มันไม่เห็นมีแรงขึ้นเลยวะไม่แบบ
ตำแหน่งเลือกเว้ยมันให้มึงสุ่มใจอ่ะสุ่มใจอ่ะ
ไอโยกดมาโยกดมาจะได้รู้ว่าเล่นอะไร
กูเข้าใจ New Rising Star สวะทุกคนเห็นไหม
ทุกวันแต่ไม่เคยได้
โยจะซับหรือจะแครี่
มีบีทป่ะมีบีท
มาเดี๋ยวไปเล่น
ตกปลาอยู่
พัดก้าก็ได้
บีทป่ะ
เจเรเซอร์
ผมก็ตกปลาอยู่เดี๋ยว
แฟงกินมาล่างได้ปะ
ได้
กูอยาก
ใช่คนนี้ใช่ใช่ใช่ไอโยถามจริงว่ามึงโกรธอะไรวะ
ไม่ได้โกรธคือผมเล่นแย่คนเดียวเลย
มันแน่นอนอยู่แล้วตรงนั้นน่ะ
ก็
แล้วมึงโกรธอะไรอ่ะ
ไม่ได้โกรธแต่โกรธกระดาษไปแล้วไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้ควายขยะทีโง่
โกรธทำไมกูไม่เข้าใจ เล่นกันห้าคนรู้จักกันหมดจะโกรธกันทำไม เกมมันมาเพื่อสร้างมิตรภาพเว้ยโยโย่
จริงครับ
แล้วโกรธทำไมอะสรุป
แล้วกูได้เล่นห้าเฉย
แล้วกูถามว่ามึงเล่นอะไรมึงบอกอะไรก็ได้พี่ไอ้เหี้ยพอมึงไปซับห้ามึงบอกโอ้กูเล่นห้าอีกแล้วมึงบ้าปะนี่
ไงก็บอกว่าเลยเล่นห้าผมเล่นเลือกมาสี่นี่
อ่ะก็สี่ไปเอาเดี๋ยวกูไปห้าเองเอาไปสี่ไปสามไปให้แฟงกินสามตากูจะบอด
ไม่เดี๋ยวผมไปห้าเอง
เดี๋ยวกูเป็น carry ข้างบนเองโยโย่
ได้
เดี๋ยวมึงยิงกับกูอะ
โยจะสี่ใช่ไหม
เล่นห้าเอง
บอกเล่นออะไร
ไอ้เหี้ยแล้วกูถามว่าเล่นอะไรไอ้สัตว์
มึงจะเอาอะไร
เล่นอะไรก็ได้
เล่นห้าเล่นห้าไป
เล่นห้าอีกแล้วพี่ กูกดตัวมาสี่นี้
กี่โมงวะ
พี่อัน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 
เฮ้ยไดโนเสาร์ไอ้เหี้ย
กูมาโยกูมา จะมา up skill ใช่ไหมมึงจะ up skill อะไร
ไม่รู้ข้างอัพอะไรสามไป เอามัน โอ้โห ผมต้องกลับไปเติมเลือดว่ะ
มึงไปกดแทงโก้กินก็ได้
ได้
แล้วเพชรผมทำไงก็เริ่มต้นใหม่ก็ที่ใหม่ก็ไม่นับเปล่าวะ ไอ้เหี้ยแพลตฟอร์มใหม่นี้
ซื้อใหม่เหรอ อ๋อที่อะไรวะนะ กองแรกล่างเลยปะ
อะไรนะ
กองแรกล่างเลยไหม
แล้วแต่
อุ้ยเหี้ยอะไรนี่ โอ้ยเอ้ยปักหวาดเลยสัส
เป็น support ที่มึงอยากจะให้คนอื่นเล่นให้เป็นอะ support แบบไหนอะ
คำคม
คำคมเหี้ยอะไรมึงสอนมันก่อนมึงบอกต้องเล่น support ยังไงนะ
ใครบอกไม่เคยบอก
มึงไง
ใครบอก
ก็ที่มึงบอกทำไมพี่ไม่ทำอย่างนั้นทำไมพี่ไม่ทำอย่างเงี้ย
ใครบอกไม่เคยบอก
มึงโย่เดียวที่เมื่อ2 วันก่อนปะเนี่ย
2 วันก่อนแล้ว
ที่มึงเล่น carry แล้วมึงไล่เบม support อ่ะมึงลืมเหรอ
อันนี้ฝาแฝด
แม่งจะเอาอะไรนะ
แล้วไอ้เหี้ยนี่ดูดกูแป๊บเดียวสัตว์กูไม่ให้ทิปนะดูดอย่างเงี้ย เรา
อะไรนะ
ดึงมาตีมาเลยตีมาเลย บอกว่าถ้ามันเอาลิ้นมาแตะๆอย่างงี้กูไม่ให้ทิปนะ
เดี๋ยวนึงไปแก้วาดก่อน เฮ้ยเมาค้างเฮีย เฮ้ย control ค้าง
มึงกดออกเกมไปไป
ได้แล้วหายแล้ว
มึงจะมี skill หนึ่งยังหรือมึงจะเอา skill 3ไปขั้น ถ้ามีมึงมี skill หนึ่งแน่ตายไปแล้วมึง
โอเค
รับหน้าไปรับหน้า
ลาก creep ก่อน
จะลากใช่ไหม แต่ creep มันเพิ่งถึงตรงนี้นะมึงจะลากตรง creep กองไหนวะ โลตัสโลตัสโยโย่
กำลังจะลาก
ขาดมัน โลตัสโลตัส
ลาก creep ก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อแล้วโอ้โหแล้วมึงไม่เดินตามละหนุ่มไม่เป็นไร
ทำไมคลิปไม่เกิดวะอ๋อเกิดแล้ว รักไม่ทัน ไม่มันคำรามเหี้ยอะไรวะ
เอางี้ดิ นี่ต่างไปเยอะ งาม
เยอะ เลเซอร์ โอ้ยนะไม่ทัน
ไม่วางนะ
อุ้ย
โอ้
ตา
ตากูจะบอด
ทำไมอ่ะ
<laughs> วิ่งไปเอาเขาแต่ว่ามันอันติหนีแล้วมันตาย เสียทั้งอันติ ไม่ได้คิวด้วย ไม่เปิดไปตั้งแต่แรกชิบหาย
แล้วกูวาร์ปอะไรตรงนี้
ไอ้กูไม่ได้เปิดเฟซเมลเมื่อกี้อุ้ย ไอสัตว์โดนอะไรอ่ะ
skill เหี้ยอะไรไว้ตัดไก่ ลาเวท โอ๊ยมันฟาดแรงจังอะหุยเหี้ยงูยักษ์
งูยักษ์งูยักษ์
ไอ้สัตว์ โคตรแรง
มาดิมาดิ
งูตัวใหญ่
เย็ดแม่เย็ดแม่500 damage อะ
โอ้ยเหี้ยผ่านไม่ได้
เฮ้ยสัตว์
พามันให้หมด
ผมอยู่ ได้ damage
เฮ้ยเพื่อนเราเอาต้องสามเหลี่ยม
เห็นแล้ว อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ออกมาเพื่อน
หินไปติดหิน
เฮ้ย ชิบหายแล้ว หนีไป อุตส่าห์ขังให้มันโดนล็อกระยะไกล
เต้ยก็ชอบทิ้งคนดูอะไรพวกโยธาชอบทิ้งงานรับเหมาจริงไหม ไอโยธาชอบทิ้งงานรับเหมาจริงไหม
หลายคนอะเยอะมาก
มึงด้วยป่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้จบโยธาหมายถึงคนที่ผมจ้างอะ
แล้วมึงทิ้งไหม
ไม่ทิ้งจะทิ้งทำไมผมจ้าง
เป็นผู้รับเหมาอ่ะทำอะไรได้บ้างงานอะไรบ้าง
สร้างบ้านสร้างทุกอย่าง
งานระบบได้หมดเลยเหรอ
ไม่ได้จ้างเขาเอา
อ๋อก็คือไปจ้างก็ทีแล้วมึงอย่างนี้มึงก็ต้องมีช่างไว้ของตัวเองอยู่แล้วดิ
ไม่มีเคยมีพ่อเคยมีผมไม่มี
ไปสมมติกับกูหน่อยได้ damage
ไปดิไป เอานี่เหรอหรือเอาอะไร
เออเอาเฮีย เอา damage แต่มาโยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่ย้ายต่อ ผมก็รับเหมานะเหมาไปไหนก็ไปหมด ไอ้เหี้ยรถแดง เป็นวางแล้วมีเต็มที่ปะ ฝั่งนี้ก็ได้โย
เข้าแล้ววินวอล์กมาแล้ววินวอล์กเข้าแล้ว
ปักเลย เอาดิ
บ้า เออ
นี่ก็ยังเย็นแม่ยิงยิงยังลากีอยู่เลย
อ๋อสโมกต่อเลยเหรอ
เฮ้ยสมมติมาเอาเดี๋ยวไป เอาเยอะจาแมนก่อนเดี๋ยว
สวย
โอ้ยงู ไม่เป็นไรกูตาย
ไดโย
งูตีแรงจังวะ
เอางูมาแต่โทษที่เลย
งูเยี่ยงตีกี่ฮิตเนี่ย
ไม่รู้วะนะ ได้ตัวเท่าไหร่วะลองร้านดิ
โอ้โหไม่ได้
อ้าวใครร้านวะ
ไม่มีมีคลิปรัด
โอ้โหเยอะ
1 นาทีเดี๋ยววันนี้ ไอพียังเก่งเก่งเก่ง ไอสัตว์กอปแล้วแบบว่ากอปมิติมาด้วย เฮ้ยอ่ะ เอาดาเมจแล้วกูก็ไป
มันมียอดดูโคตรโกง
ไม่ยอนดิฟมัน cooldown เท่าไหร่วะหรือไม่มี cooldown นี่
ไม่ใช่มันเป็น
อุ้ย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  คิงอ่าวซอยว่าว
ที่นี่คือเขาจะซัดกับกูหนึ่งให้ได้วันเถอะ โทษด้วยกูไม่ซัดกับมึง ไอ้เหี้ย
ไอ้ยังงู cooldown ไวหรือกูคิดไปเองวะไอ้สัส แล้วไอ้คิงมันไม่ตีป้อมวะหรือว่าไงวะ
วอร์ดอ่ะมันวอร์ด
อุ้ย โซโล่ อุ้ย มีคนวาร์ปมาช่วยแล้ว มันตีป้อมแตกก่อนหรือค่อยวาร์ป เอ้ย
ที่มันยืนซอยคาไฟอ่ะ
ไม่สนใจไฟใครไม่สนใจ พี่ชาแมนแม่งโกงอ่ะเกรียนที่หมายเลย
เดี๋ยว
แล้ว
เพื่อนมันดิ ฆ่ามันฆ่ามันให้หมดเอาเลเตอร์มัน
โย
อันติโยโย่ skill 3 ulti skill 3เอามึงไม่กด skill 3กันล่ะ
ลงไปหมดเลยอ่ะ
มึงไม่เปิด skill 3แล้วต่อยวะ ฮะ
โยแบงโย
กูถามว่ามึงไม่กด skill 3แล้วต่อยล่ะ
ไม่เคยเล่น
มึงมีคำตอบให้กับทุกคำถามจริงวะโย
นี่ กดสโมกอ้อมตูดได้นะพี่
คิโอ้โหไม่พอ
ขาดนิดเดียว
มันฟิกทำไมวะ
มันเอาไอ้นี่อะไรมาวะนี่ได้รับ debuff ซ้อนทับซึ่งลดพลังโจมตีของศัตรู
เออมันบวกอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
อ๋อ
ไปบวก
แฟนกดสโมกไปดิไม่ต้องกดละไหวปะ
งูตัวเบลเลอร์
มีวาดอยู่ <laughs> มีวาดอยู่ข้างบนปะ
เอองูตีแรงจัง
เห็นวาดอยู่เมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ได้
ซึ่งลดพลังโจมตีของศัตรูแต่ละการซ้อนทับ สัตว์ปัญญาอ่อนจัด
ในต็อกมาในต็อกจะในต็อกเปิด
เฮ้ย ไอ้ชาแมนเหรออุ้ย
นี่ดิ skill 3ไล่ไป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  ไล่มาไล่มาชาแมนก่อน
เฮ้ย กูแม่งวาร์ปเลยว่ะ
โอ้จริง
ไม่มี
มีโอ้โหเอ้ย เลเซอร์เลเซอร์ เอาดิ เอากัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วิ่งออกมาก่อน สวยโยโย่ snowball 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 ทิ้งมาเลย
มีจับนะมีจับนะ
ลาก่อน
จับแล้วได้ไหม
ตามมันพี่
แล้วเพื่อนเราไปไหนวะ
เนี่ยเพื่อนเราฆ่าข้างหลังอยู่
ได้อยู่
ที่ไทยนี่มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่ล่าง เฮียคิงเตรียมเก็บแล้วทำช่อง
ให้มันเจ็บปะ
เอ้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
กูเองก็ได้ กูดูเอลได้เลยเพราะกูมี BKB ฟรีใช่ไหม
เชีย
คืออะไรวะตัวปลอมเหรอ
30วิ
โดนล่อ
ทำไมกูไม่พายุ
ทำไมไอ้เหี้ยคิงถึงไปตรงนั้นวะ
กิ้งกิ้งกิ้ง
รอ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  มึงตัวอะไรเนี่ย
โดนตันทอส
ปัก vision ตรงนี้ได้ปะ
จะกิโล
รอเล่นตรงนี้รอเล่น ตากูจะบอด
โอ้โหไทนี่ทุบกูตาย นี่อะไรตองมันยืนสู้ทำไมวะ
นี่ฟังคิดนี่ เดี๋ยวมาสู้ตรงนี้เดี๋ยวมาสู้ตรงนี้20 วิ ไม่มีเลเซอร์
ให้ผมโยนไปปะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีบิง
หืม <laughs>
มันทุ่มได้นี่หว่ากูลืม
เอา
ผมทุ่มแล้วผมทุ่มแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีฉาดด้วย
สวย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 
ชาดออกจากอะไรทาฟ้าเหรอ
รูบิกมันโกงตรงที่แม่งได้ skill ไอ้เหี้ย passive มาด้วยนั่นแหละ ดูเอลคอไม่ดีเหรอเด้ยก็ดีนะแต่ว่าเอา damage ไปเถอะไอ้เหี้ยมัน
เต้ย
ทันไหมทันไหม
มาแล้ว
มาดีครับ
ตึงนางทังนิง
เนี่ยเต้ยเกมนี้มีภาพหรือเปล่า
ไม่มีภาพ
336เลยเหรอ
น้อยอยู่
เฮ้ยมันต้องเท่าไหร่นี่เอาปกติอะ
600
ไปนู่นเลย
มันตีอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเขาขยันบวกกันสองคนไอ้เหี้ยพ่อมึงตายได้ไงวะไอ้สัตว์ กูชักจะโกรธแล้ววะ
เอาเหรอเอาเหรอ
ไม่ไหวเหรอไหวเหรอ
ยี่
เฮ้ยงูยักษ์ไอ้เหี้ย
นี่เลย มีแทนที่ไหม
ไอ้เหี้ยวิ่งหนีงูยักษ์
มีแทนที่ไหมแทนที่มา
มี
ปักเลย รอขัดไอ้เหี้ยนี่นะ
ตายที
ตายดี
อ๋อพี่มีเอจีนี่หว่าอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตายจริงไอ้เหี้ย ทำไม damage ไม่พอเหรอวะ
เนี่ยทำไมมันต้องแยกบวกวะ
มันมีตัวขาดเมื่อกี้ชาแมนขาด
ไม่ทำไมมันขาดผมได้ยังไงอ่ะผมมี BKB ไม่เหรอ
มันเสกเป็นไก่ให้นั่นหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นี่หว่ามันเอางูมานี่หว่า
อุ้ยมันบอกว่าให้เลือกอีกมิติหนึ่งว่ะพี่ดูมันสอนดิ
มันจับได้เหรอ เราเห็นมันอะ
ไม่มีสโมกก็ดิสโมกหมดแล้ว แต่มัน หรือว่าต้องมีคนไปโชว์บน
ยืนรอแถวนี้เดี๋ยวมันก็มา ถ้ากูไม่ฆ่า support มันจะมีคนฆ่า support ให้กูใช่ไหม
ในตอกไง ไอ้คิงไปแล้ว อุ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่ไง
อาจจะต้องเอาเลเซอร์ก่อน
อุ้ยเกือบปักแล้ว
พี่ทามดีครับ เฮ้ยเฮ้ยปวดลิงกันหน่อย go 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 ลิงเคนลิงเคน
กดแล้ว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 
ตัวจริงตัวปลอมวะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ผมจะทุบแล้วโอ้ยผมโดนเฮกผมโดนไก่
ไอตัว snowball ไปไหนวะน้อง น้องพี่
ผมตายผมโดนไก่
ไอโยเก็บ snowball ไว้รอช่วยได้ปะ แล้วไอ้เหี้ยนี่ก็จะวิ่งไปไหนอะไรอีกสัตว์
ไอ้เหี้ยไหนต่อไอ้เหี้ยแม่งยืนตีงูคุณเหลือจะเชื่อ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ดวลงูดวลกับงูยักษ์
ดูเหี้ยอะไรอยู่
แต่ไททัน
มันจะ solo queue ไอ้เหี้ยไหววะเพื่อน
ไม่ไหวไหวเฮียอะไรล่ะ
เฮ้ยนกมึงไงเพื่อนอ้าว
อะไรล่ะรอ damage กูมากกว่านี้มึงวิ่งตามไอ้เหี้ยเป็นหมาเลยสัตว์
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหโอ้โห
มันไม่ออกขาดหรอมันไม่ได้ออกขาด
ออกมาทุกอย่างแล้วพี่
โอ้ตาจะบอด
เฮียเย็ดแม่ฆ่าเลเซอร์เจอเพเบิลฆ่าเพเบิลเจอเลเซอร์กูต้องทำไงเนี่ย
ไอ้คิงมันอยู่ไหนวะไม่กลับบ้านเหรอ
ไงดีวะถ้าโยโย่ save damage กูว่าน่าจะพออยู่แล้วนะโยมึงไม่ต้องเข้ามาตามกูด้วยวะรอ save จังหวะแบบว่ามันยกกูอะนึกออกไหม
บิงเข้าไปกิ้ง
บิงเข้าไป snowball
กิ้งแล้วก็ดูด
เอาพี่เข้าด้วยเหรอ
กิ้งนี่มึงรบกวนเอากูเข้าไปในบอลมึงด้วยนะไอ้สัตว์ มีตะมกไหมไปมีหวานด้วยโรชาล่างเปล่า
จะได้บิงละ
ว่าแต่ทำไมมึงออกอารอยก่อนวะมึงสูตรไหนเนี่ย มึงสูตรไหนเนี่ยไอ้สัตว์มีทุกอย่างไอ้สัตว์แต่ไม่มีบิง
คิดอะไรไม่ออกให้ออกอาดาลอยใช่ไหมไอ้ดีสอน
นี่นะผมก็ทำตามผู้นำเปล่า
ไม่ใช่แล้วมึงก็ไม่มี blink save ทีนี้ ซิลเวอร์เอ็ดปิดได้มึงจะไปเหรอ
ไม่รู้มันเดินไปแล้วอ่ะจะตามมันไหมเนี่ย
กูเชื่อ
แล้ว
กูมีบายไม่เป็นไร
แล้วโย จะตายแล้วแย่งไหม
มึงไม่ฆ่าตัว
เฮ้ยพี่เต้ย
น้องพี่น้องพี่น้องพี่
ผมตาย
กูไม่ตายกูไม่ตายกูเกิด
เฮียน้องพี่น้องพี่เฮียผมตาย พี่อย่างปั่นเลยสัส
เนี่ยโดนล็อกงูยิงไอ้สัตว์
กูบอกหน้าที่มึงไปแล้วมึงต้องทำอะไรเนาะ
เฮียไม่มีภาพเลย
ไปไปไปสู้ๆไป
แล้วพี่เต้ยไม่ตายได้ไงวะ
มาตาย
โอ้ยจะตายอยู่แล้วไอ้สัตว์
โอ้โหแม่งมีแค่เงินกี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยมัน คิงมันจะเกิดแล้วเพื่อน
ได้ต่อได้จับเลย
ทำไมคิงมันไม่มีไฟที่ธนูอ่ะอ๋อ เชี่ยเก็บผ้า
ไอ้เหี้ยแลกไก่เต้ยบายแบ็คมา
อ้าวพี่เต้ยบายแบ็คเหรอ
ตายไม่ตาย
400 damage เนี่ยกูตีสู้ไม่ไหว
โอ้พี่การ
อุ้ย
ตัวใครอ่ะ พารามอง
พี่การมอง
มันบายแบ็คแล้ว
เพื่อนไปแบ็คสอง ช่างมันให้มันเล่นไปมันคนจีน
เขาบอกก็เข้าไปเปิดเองก็ได้มั้งนั่นน่ะแล้วก็เดินมาได้ด้วยมั้ย
เออ มันคนจริงเกิน
แล้วเมื่อไหร่มึงจะฟอร์กระตามตัวเองอะน้อง
มันวินวอล์ก
37
เฮ้ยมันซื้อเลยเหรอ
เพื่อนมันไม่มีบายไง มันจะไปแล้วมั้ง ให้ไหนเราสู้ เล่นไม่มีเจมอย่าไปเดฟข้างล่างเลยขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนขอร้องขอร้องขอร้องขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยรอคิงแล้วยังไม่มาเดฟแล้วไอ้คิง มีเป็นที่มีดัดปะ ดัด ยกยกยก ยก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  ช่วยช่วยช่วยขัดมันทีมึงต่อยมันสิ
ปอรู้ไหมว่าเขาเปิดที่ไหน
โอ้โหเอีย
พี่ปอพี่
แม่มึงแค่บิงไปเฉยมันไม่อายุมึงคิดอะไรเยอะวะ
โอ้โหก็ให้ช่วยผมก็วิ่งไปสโนว์บอลดิ
แล้วมึง snowball จนจบ duel อ่ะ
snowball เสร็จแล้วมันขัดแล้ว
พี่ต้องบอกว่าให้บิงมาอันตี
มันตายยังไงมันก็ตายเฮีย
ให้โยไปเล่นเวทคิงดีกว่า
New Rising Star สวะทุกคนเห็นไหม
อะไรทิ้งบ้าน
กิงเอาอยู่
ขอถอนคำพูดที่พูดไปครับสุดท้ายก็เหมือนทุกเกมที่ผ่านมา
ที่ยังปั่นเลยโยโย่ ไอ้หมุนตลอดไป
โยทำไงดีโย
เอ็นแล้ว
ช่วยกูคิดหน่อยโยโยช่วยกูคิดก่อน โอ้มันเอาบ้านแล้ว
มันเอ็นแล้ว
ใครสอนให้มึงซื้อไอ้เหี้ยกระทาลอยวะ
ไอ้นี่ไงไอ้นี่บอกคิดอะไรไม่ออกออกกระทาลอย
กระทาลอยเหี้ยอะไรของมึงวะมึงเป็นทัดก้ากูงงมาก มึงทำสิ่งที่แบบน่าเหลือเชื่อ พี่ตามเล่นป่ะพี่ พี่ตามเล่นเปล่าเล่นไหมผมถามกันนี้แหละกำลังร้อนเนี่ย
กำลังร้อนเลยตอนนี้เครื่องกำลังร้อน
ไอ้เหี้ยแพ้ได้ยังไงกูไม่เข้าใจเลยสักนิด
ไอ้ดีมันบอกว่าคิดอะไรไม่ออกมึงออกนี่เลย
พี่ปอมาพี่
หนีไป
ไม่ได้